ต่อไปรองศาสตราจารย์รงค์บุญสวยขวัญครับขอเชิญครับ
ท่านประธานท่านประธานที่เคารพครับผมรองศาสตราจารย์รงค์บุญสวยขวัญพรรคพลังประชารัฐจากนครศรีธรรมราชนะครับขอหารือโครงสองเรื่องนะครับเป็นเรื่องของโครงข่ายถนนเมืองนครนะครับ อันแรกก็คือว่า ถนนวงแหวนด้านทิศตะวันออกของเมืองนครหรือที่เป็นภาษาทางการก็คือโครงการถนนเฉลิมพระเกียรติและส่วนต่อขยายยาวประมาณสามสิบกิโลเมตรเศษครับท่านประธานครับมันเป็นวงแหวนด้านทิศตะวันออกของเมืองหรือถนนเทิดพระเกียรติเดิมเป็นวงแหวนที่ยังไม่ต่ออยู่สองช่วงครับท่านประธานครับช่วงแรกมีการออกพระราชกฤษฎีกาแล้วคือที่สามแยกจังหูนไปถึงสามแยกเทิดพระเกียรติประมาณสิบกิโลเมตรเศษครับ ส่วนที่สองที่ยังไม่ต่อครับก็คือสามแยกศาลาบางปูถึงสามแยกท่าแพก็ยาวประมาณตัวเลขกลมๆก็หกกิโลเมตรครับท่านประธานครับสองส่วนนี้นะครับอยู่ในแผนเรียบร้อยแล้วมีการออกพระราชกฤษฎีกาส่วนจังหูนมาเทิดพระเกียรติแล้วแต่ชาวบ้านเนี่ยกลัวว่าจะช้าเลยเรียกร้องร้องเรียนผ่านผมมาว่าให้มาบอกประธานเพื่อไปยัง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการครับส่วนด้านทิศตะวันตกคือวงแหวนเฉลิมพระเกียรติสี่แยกเบญจมะนะครับอุโมงค์ลอดสี่แยกเบญจมะอันนี้ขอเพิ่มความสมบูรณ์นะครับเป็นถนนเพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องของการจราจรนะครับส่วนเรื่องที่สองถนนพุทธภูมิครับยาวสามกิโลเมตรเศษเพื่อความสมบูรณ์ในการรองรับพระธาตุเป็นมรดกโลกครับท่านประธานครับถนนส่วนนี้ยาวห้ากิโลส่วนแรกได้สร้างเรียบร้อยแล้วประมาณสองกิโลส่วนที่สองที่กำลังทำแผนอยู่ประมาณสามกิโลชาวบ้านเรียกร้องด้วยเพื่อแก้ปัญหาจราจรและรองรับพระธาตุมรดกโลกครับท่านประธานครับฝากไปยังกรมทางหลวงชนบทนะครับท่านประธานขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ